วันอาทิตย์
นั่นน่ะไปเอาไม้โบดขามาตั้ง
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงกามาติดตามกับคุณยาย270เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โค้งสุดท้ายเพราะว่าก็มี FC หลายๆท่านบอกว่าโอ้ยมื้อสุดท้ายไปถามมึงเนี่ยคุณยายยังฝันดีบ่ฝันดีเป็นตัวเก่าบ่หรือว่าเปลี่ยนตัวใหม่ยังสินะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้ววันนี้พอเที่ยงเดินทางมาทางกันทะลัก ว่าจะมาถามเลขของปู่สารวัตรเนาะป่าเนาะพอดีกะ ยังพอได้ครับก็เป็นว่ามื้ออื่นเพิ่นถึงจะหาให้พอเที่ยงก็เลยมาหาคุณยายมาติดตามความฝันกับคุณยายอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปครับเฮาบ่ว่าระยะห่างไปฟังจากปากคุณยายคุณยายว่าฝันดีอีกคือเก่าได้ครับท่านผู้ชมฝันดีเด้
อันก็ซื้อคือมันว่าหั่นบ่
ฝันดีครับ อันกระซื้อเรื่องที่บ่
มันสิออกมันว่า
<laughs> มันสิออกอันกระซื้อ
แม่น ก็ต้องซื้อคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
เอา แม่นครับคำเพิ่นว่าถึง
บ่ซื้อบ่ได้เพิ่นสิให้เอา
เพราะว่ามันอันกระซังมันก็ได้อยู่เนาะ
แม่นเพราะว่ามันสิออกตัวนี้เพิ่นว่านะ
แม่น เอาสั่นไปฟังน้ำคุณยายซะก่อนครับเดี๋ยวจังสิมาถามน้ำปอน้อยว่าเพิ่นบอกจังไดแน่เนาะ
ก็ต้องซื้อตามเพิ่นว่านั่นล่ะ ก็สิว่าบอก
ไปครับไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
แล้วคือบ่ซื้อเอาเนาะแม่ใหญ่เนาะ
กราบสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณยาย
ค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
เคยได้ยินข่าวว่าฝันดีอีกแม่นบอกโค้งสุดท้ายคุณยาย
ฝัน ฝันดีอีกเมื่อคืน
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้นั่งบอกกับคุณยายเนาะค่ะเนาะคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันถึงเด็กน้อย
อืม อืม
เดี๋ยวเราสิมาฟังนะคะว่าเด็กน้อยที่คุณยายว่าเป็นจั่งใด
อืม
เป็นผู้ชายหรือแม่ยิ่ง
เพิ่นมาบอกตัวเลขบ่ผู้ชายหรือแม่หญิง
เขา เอาเล็กน้อยมาให้อุ้มไปอุ้มมา คันในอุ้มมันถือเลยนี่อุ้มไปอุ้มมาผัดเป็นเปียโน อืมอืม
อืม
น้อยๆแดงๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม บ้านนี้สองคนนั้นมา ผู้บ่าวสองคน
โอ้ผู้บ่าวสองคนมา
มาอีก
มา
เดี๋ยวค่ะหนูขอถามแทรกนิดนึงค่ะอันผู้บ่าวสองคนนี่ก่อนหน้านี้เพิ่นได้มาบ่คะ
บ่พวกมา
โอ้ความมา
แต่35พุ่น
โอ
อื้ ม
พวกมาอีก
เพิ่มมาอีก
ค่ะเพิ่นมาจั่งใดคะคุณยาย
บอกมาบอกเลขยายเพิ่นว่า
ค่ะ
ยายยายเพิ่นว่า ผู้ใดล่ะมาเอิ้นกูคือเอิ้นแฮงย้านยายบ่ได้ยินมันว่า
อ๋อ
ได้ยินบ่ยายเพิ่นว่า
อืม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วบ่บอกมา
อืม
179เลยยายออกแท้มันวางสิ
อืม
179
179
ออกแท้เพิ่นมาว่า
ออกแท้มันว่า
เป็นผู้ชายผู้บ่าวสองคน
สองคนเคยมาบอก35ละบาทมันบอก 3 โต
อืม
179
179
อันตัวเลขก่อนหน้านั้นที่คุณยายเว้ามา
579
579
579เพิ่นแต่ว่าผู้ชายสองคนนี้เพิ่นมาบอก179
จ้ะ นั่นแหละ
เพิ่นมางวดถึงหันเด้มาวีกถึงหันน้องไอ้
อืม
เพิ่นเรียนหนังสือ
อืมเก็ต
น้องไอ้เรียนหนังสืออยู่เทิงรถ
น้องไอก็
ค่ะ
น้องไอก็เลยบ่รู้
อันที่ว่าเป็นน้องเปียโนนี่
อย่าเหยียบเส้นนี้ที่ละนี่
จั่งใดต่อคะ
ไอ้มินอย่าเหยียบนี่มัน
อุ้ม เอาเล็กหน่อยมาให้ยาย
ค่ะ
อุ้มไปอุ้มมาผันเป็นเปียโน
ค่ะ
อ๋อ
ผันเป็นน้องเปียโนตัวน้อยๆแดงๆน้อยๆ
โอ้
บ่ได้ใหญ่จังซี่เด้
ค่ะ
ตัวน้อยๆอุ้มห่อผ้าอ้อมแบบเบาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันจังซี่มันถืกเลขตัวนี่ยายว่าจั่งซี้
เพราะว่าคุณยายเคยฝันเนาะฝันว่าได้อุ้มเล็กน้อยมันถือเนาะ
เคย ถืก เคยฝัน
วันนี้ผู้ที่มานี่ก็มาจากทางวัดอีกเด้ครับท่านผู้ชมเป็นผู้ชายสองคนนำ
ทางวัดเด้ ผู้ชายสองคนผู้บ่าว
ผู้บ่าวสองคน ที่เคยมาบอกคุณยายเนาะ
มา เคยมาบอก35ล่ะ
ครับก็มา
บาดนี้บอก3ตัว
แม่นงวดนั้นก็มาเถียงกันอยู่นี่เนาะ
เถียงกันโศกันอยู่นี่ว่ามันโศกันอีหยังอะ
บอก
โศกันมันสิออกของกูของมึง
ค่ะ
<laughs> มันก็ออกของมันอีหลี
ค่ะ
มันก็ออกของบัก35
แต่ว่าหนูขอถามอีกแหน่ค่ะคุณยายที่ว่า โต579นั่นนะค่ะแม่นไผนะคะมาบอก
ตาที่เราตายตาเขมรอยู่ทาง
บ่แม่น
ฮะ
579นี่คุณยายฝันว่าได้ไปขึ้นบ้านไหม
ฮึบ่ฮึโอ้ยแฮง
อ่ะ คุณยายหลงความฝันแล้ว
<laughs> คุณยายเพิ่นหลงครับ
โอ้โอ้โอ้จำได้ล่ะจำได้ล่ะ
ฝันว่าได้ไปขึ้นบ้านใหม่
ฝันว่าบักแม็ก เฮ็ดบ้านอยู่เทิงปลายไม้พู้น
โอ
นี่พวก้คือพ่อ
เปียโนสร้างบ้าน
เออ เออ เฮ็ดอยู่เทิงปลายไม้พู้น
ค่ะ
ค่ะ
ป้ายบ้านเพิ่นติล่ะ
อืมอยู่
โอ้เป็น
ห้า
ป้ายบ้านเลขที่เพิ่นบ่คะ
ป้ายบ้านเพิ่น
บ้านเลขที่บ้านเพิ่น
คุณยายขึ้นบ่ได้ดอกแต่ว่าหลานมาอุ้มเอา
โอ
อุ้ม้ขึ้นไปสูงๆแล้วไปเห็นป้ายบ้านเลขที่ใหญ่เมืองเกิ้งว่าซั่น
เออ
เออ
579
579นะคะเนาะ
นั่นล่ะ
บัดนี้แต่ว่าผู้บ่าวนี่มาสองคนมาเปลี่ยน เลข 5เป็นเลข1หลักร้อยนั่นเป็น179
หนึ่ง ออกแถมันวางสิสองคน
อันแต่ว่าโต579นี่ที่ว่าคุณยายจากที่ฝันมาได้ตัวเลขมาแล้วพ่อมาหาบ่คะ
พอมาเทื่อหนึ่ง
มาเทื่อหนึ่งนี่มาก่อนเลข 579หรือหลัง
มา 179มา
แม่นอยู่คุณยาย
179มา
ก็คือโต179คุณยายฝันแล้วแล้วพ่อมาหาทีหลัง
พอมาหา ที่หลัง
มากับหลาน
เพิ่นมาจั่งใดคะ
เพิ่นว่ามาส่องเบิ่ง มันมีพออยู่พอกินบ่เพิ่นว่า
อืมค่ะ
มีแต่ว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
คันฝันเห็นแล้วนะมัน ว่ามันเข้าแล้ว
ว่าแม่นเลขตัวนั้นสิเข้าเนาะค่ะเนาะคุณยาย
นั่นแหละ
แอดมินไอเพิ่นถามจังซี่ว่ามื้อนั้นแอดมินไอเพิ่นติดเรียนครับผมเรียนอยู่หน้ารถมานำอยู่แต่เรียน
เข้า
ก็เลยบ่ลงมาแต่ว่าตามจริงตรงนี้พอเที่ยงได้ถามคุณยายไปแล้วเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
แต่ว่ามางวดนี่เพิ่นมาแปลกเนาะเพิ่นบ่เถียงกันเนาะ
บ่เถียง
เข้าแน่นอน3ตัวเนาะแต่ว่าครูเทื่อน่ะเพิ่นจะเถียงกัน2 ตัว
เถียง เถียงสองตัว
บ่แม่นเพิ่นจะมาจั่งซี้บ่คันแม่นมาเถียงกันก็คือบอกสองตัวคันบ่เถียงกันนี่ก็แสดงว่าปรึกษากันมาแล้วเอาเป็นสามตัวไปเลย
แม่ <laughs>
<laughs> แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่เดะล่ะมื้อคืนเพิ่นว่า
คืออยู่
อันเลขล่างน่ะ
เลขล่างบอกคุณยายมีลูกล่างให้นำบ่
เพิ่นว่าสองตัว มีเลขล่าง
โอ้เอาเลขล่างมาให้ครับนำพร้อมครับท่านผู้ชม
อัน บักหนึ่งนั่นว่า73บักหนึ่งว่า72
อ๋อตัวนี้เถียงกัน
เถียงกันนี่สองคนเลขราง
แม่น
มันสิออกของกู
ครับ
ค่ะ
เออ
คือ35เนี่ย
อืม
ค่ะ เอ๊ะ73 72มันคืออยู่ระหว่างแท้เนาะค่ะ73 72เพิ่นเถียงกันเนาะค่ะเนาะ
เถียงกันโซกันมันสิออกของกูคือ35นั่นล่ะเพิ่นเถียง
เออ
เถียงกันไปเถียงกันมา
ค่ะ
อืม
อันเพิ่นบอกสามตัวแล้ว
บอกสามตัวเหลือก็เถียงกันสองตัว
เพิ่นมาย้ำ
เพิ่น
ต่อ
เพิ่นบอกมานั่นประมาณ 2-3 มื้อแล้วบอกนั่นที่พอเที่ยงเฮ็ดคลิปลงไปนั่นแต่ว่ามาเมื่อคืนเพิ่นมาย้ำนะคุณยายเนาะ
อืม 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 ย้ำย้ำ
มาย้ำแล้วก็บอกเลขล่างอีกวันนี้เถียงกันอีก
บอกเลขล่างเถียงกันอีก
ค่ะเถียงกัน
<laughs> พิจารณาเอาเองได้ครับท่านผู้ชม72
อืม
73ผู้ใดสิแม่นแต่ก่อนนั่นก็เถียงกันก็ออก35ของเพิ่นเนาะ
ผู้ใดสิแม่น ก็ออก
อืม
แต่ว่า3ตัวบ่ได้เถียงกันก็บ่แน่เด้
บอก
ปรึกษากันมาแล้วเด้
เออ
ปรึกษากันมาแล้วตัวนั้น บ่ได้เถียงเถียงแต่เลขล่าง
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้คุณยายฝันว่ามีคนเอาเด็กน้อยมาให้นี่คุณยายยังมักเป็นเลขเก่าๆอยู่บ่คะหรือว่า
อืม ตัวเก่าล่ะเนาะตัวเก่าตัวเก่า
ตัวเก่านี่คือตัวใดคะคุณยาย
เด้ คือ 179เด้อ
โอ้ 179
179
เพราะว่าได้อุ้มเด็กน้อยมัน
เล็กน้อยก็นึงอยู่แล้วเนาะคุณยายเนาะ
หนึ่งอยู่แล้วอืม
มันเป็นการย้ำครับท่านผู้ชมการเป็นว่าผู้บ่าวสองคนที่ย่างมาทางวัดนั่นล่ะครับเพิ่นมาย้ำให้คุณยาย
อืม อืม มาเกาะอยู่รั้วคือเก่า
วันนี้เพิ่นก็มาบอกเลขล่างนำเลขล่างจะมี2ตัวเด้อครับท่านผู้ชม
มาแต่ทางวัด อืม
พิจารณาเอง72กับ73 แต่ว่า3
อืม
อืม
ตัวก็คือ179
อืม
อืม
โอ้ดังแห้ง79นี่
79เลขดังเลข
ถ้าตัดเลนนี่ดังแห้งเลย
เพราะว่า หมอสองคนนี่ว่าออกเขาสิให้ออกตัวนี้มันว่า
อ๋อ
ออกแท้ๆมันว่าบ่
มันว่า
797 91เนาะ
อืม
7991นะคะเลขดังคุณยาย
791 ก็ได้
อันก็ซื้อได้ย่ายที่บ่
อันก็ซื้อเด้อมันสิออกเขาสิให้ออกตัวนี้มันว่าจั่งซี้
สวัสดีครับป้าน้อยสวัสดี
นะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สอนที่คุณยายเว้าสู่ฟังในที่ว่าผีผู้บ่าวมาหาเพิ่นน่ะนะป้าน้อยสอนก็ยัง
สอนคือบ่
ที่จะฟังแหม
โอ้แม่เพิ่นว่า อันเมื่อคืนแม่เหียนฝันอีกแล้ว มีผู้บ่าวสองคนมาบอก เอิ้นแม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นนอนอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ตกใจ แม่ใหญ่แม่ใหญ่มาสิบอกเลขแม่ใหญ่แล้วก็ตกใจ มามามา มันก็บอกเนาะ ยังก็แม่ใหญ่179บ่ นั่นล่ะ ไปซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า ออกตัวนี้ละ ซื้อให้ได้ออกบ่ได้ยินว่าจมบ่มีเงินมีทอง
อืม
อันเนี้ยมันคืนเพิ่นจมเนาะพี่
ครับ
นางกับแม่ใหญ่
อืม
กับจมหลานติดโรคแน่ ก็จมเป็นห่วงหลานเฮ็ดจั่งใดลูกเงินก็บ่มีพากันจมมันได้ยิน มันก็เลยมาบอก
ครับ อืม
<laughs> ก็เลยมาบอกแม่ใหญ่เด็กๆ
ห้องมาแต่ไกลๆพุ่น
ยืนอยู่นี่ตี 3ตี 4แม่ใหญ่แม่ใหญ่เห็นว่า มาสิบอกเลขซื้อให้ได้เด้ออ่านก็ซื้ออันว่าออกตัวนี้ละออกตัวนี้ละเป็นหยังจะพากันจมทุกข์ๆยากๆแท้อันว่าซื้อให้ได้เด้อเพิ่นว่าจังซี่นะ
ซื้อเอาซื้อเอาเพิ่นว่า
ซื้อเอาซื้อเอาออกตัวนี้ละเพิ่นว่าจังซี่นะ เออแม่ใหญ่ก็โพโวเพเวแล้วก็เมื่อยเนาะแล้วว่ามาแต่ดึกๆเพิ่นว่าอันบอกผู้นั้นนำนี่เด้อเพิ่นว่านะมันจังสิได้หลาย
<laughs> ผู้ใดผู้นั้น
ก็พอเทื่องนั่นละเพิ่นบ่ฮู้ชื่อ
<laughs> บอก FC เนาะครับท่านผู้ชมเนาะบอก FC
เออ เออ บอก FC บอกแอดมินผู้นั้นนี่เด้อแอดพ่อเทืองเพิ่นสิว่าเพิ่นจำพ่อเทืองบ่ได้นะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าบอกผู้นั้นนี่เด้อเพิ่นสิได้ซื้อได้หลายแม่ใหญ่ก็สิได้เงินได้หลาย
ค่ะ
เพราะว่าแม่ใหญ่บ่มีเงินซื้อเพิ่นว่า
เพราะว่าเงินที่เอามาให้มอบให้คุณยายก็เป็นเงิน FC บอกตามตรงสิล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
นั่นล่ะ <laughs>
FC ซอยมา
เออ
อันส่งมาซอยคุณยายพอเที่ยงก็มามอบให้
อืม
กับมั่นใจคือเก่าล่ะครับแต่เขาก็คิดว่า
เพิ่นบ่ฮู้เนาะ
FC เพิ่นก็จะซอยมาหาคุณยายคือเก่าล่ะงวดนี้ก็ได้เนาะ แม่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเพิ่นก็นำใจคนไทยบอกของคนซื่อๆดอกครับเพิ่นได้จากเฮาเพิ่นก็คืนให้เฮาคือกันนั่นล่ะ
เพิ่นก็มั่นใจ
แม่นหลายๆน้อยๆก็แล้วแต่หม่องแต่ว่า
นี่ล่ะก็ได้แอมเพื่อนอยู่นำ
นั่นเห็นว่าเนี่ยเพื่อนอยู่กับเงิน
นั่น
FC เพิ่นว่าครับกันนี่ล่ะอาจจะว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นของคุณยายนั่นล่ะเพราะคุณยายเพิ่นบอกเนาะคันคุณยายบ่บอกเพิ่น
เออเงิน FC น่ะ
FC ซื้อบ่ถือก็บ่ได้ให้คือเก่าว่าซั่นผีผู้ว่านี่ต้องให้ถือ
เพิ่นยังฮู้จักบอกเนาะ
เออ <laughs> มาจัก
บอกผู้นั้นนำเด้อมันจังได้เงินหลายเพิ่นว่า พี่นางก็ว่าสงสัยสิเป็นพ่อเทืองพี่นางว่านะ
ครับ
บอกแล้วมาแต่เช้าเด้อมื้ออื่นเพิ่นว่า
ตั้งแต่คลิปนี้พอเที่ยงลงไปแล้ว2 มื้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
อันนี้ก็เลยมาติดตามโค้งสุดท้ายคุณยายว่าเพิ่นมาย้ำอีกมาย้ำอีกครับท่านผู้ชม
เป็นของสุดท้าย
แต่ว่าอยากฟังจากปากป้าน้อยเพราะว่าป้าน้อยเพิ่นจะเว้าดี <laughs> จักหน่อยครับ <laughs> เพิ่นเว้า
ใหญ่แล้วก็หลง
เนาะหลงเห็นบ่ขึ้นตั้งแต่579ยังว่าผู้เฒ่า
เออ
ขึ้นไปไหม
พ่อใหญ่นั่นมันพ่อใหญ่นั่น159ตัวละ1อีหยังดอกตอนเพิ่นบอกงวดน่ะมันหลุดไปน่ะมันออกงวด1หันนั่น
แม่น
พ่อใหญ่อยู่ทางทิศใต้นั่น
เอ
ว่าตัวนี้คุณยายไปขึ้นนี่ก็คือ579
อมันมาออกตามเนาะตอน 159 เพิ่นบอกก่อนน่ะ
แม่นออกน้ำก้น เอา เนาะครับท่านผู้ชมก็เป็นว่าอันจบขบวนครับผมก็
เออ
ค่ะขอบคุณป้าหน่อยนะคะ
ยัง คุณยายว่าล่ะครับยังป้าน้อยว่าเนาะครับขอขอบคุณขอบคุณป้าน้อยครับผม
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ที่ให้
นั่นล่ะ
เน้นย้ำไปอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงกะ
ก็เว้าคักๆล่ะเดี๋ยวซื้อให้ได้เด้อแม่ใหญ่ออกตัวนี้ล่ะ
อ่านกระซื้อ
อันก็ซื้ออันว่าออกแท้อันว่า <laughs> โอ้
นะครับเนาะหากาขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา
ย
Channel พอเที่ยงกาให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ
เอาอะไรมาให้น้องพี่ไอดูอ่ะ อืม
ร่ำรวยกันสุขทุกคนเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แน่นมั่นใจอยู่ดอกครับเพราะ FC เพิ่นบ่เอาของคนซื่อๆนั่นนะเพิ่นได้โชคได้ลาภจากคุณยายเพิ่นก็กลับขึ้นมาให้คุณยายอยู่
อืม
ครับผู้เล็กผู้น้อยก็เป็นเงินพอได้ใส่ได้สอยเนาะท่านผู้ชมเนาะกันนี่ละอย่างคุณยายว่าล่ะครับฝาแอมก็ได้ย้อน FC เพิ่นถืองวดนั้น คุณยายเพิ่นก็มาเฮ็ดจังซี่ล่ะครับ
สาร อัน สารคุณตาคุณยายก็ได้ย้อน FC
แม่น FC ล่ะครับส่งมาให้
เออ
ทราบบ่เที่ยงบ่เที่ยงก็บ่ได้มีเงินหลายดอก
<laughs>